ซึ่งเจเองก็สนใจ แต่พอไปถามกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วเนี่ยได้เรียกทางเอกนิษฐ์เนี่ยไปพูดคุยอยู่พักหนึ่งเลยนะครับซึ่งตามรายงานเขาว่าคุยกันยาวเลยนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของการท่าเรือกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยบอกว่าตอนนี้ได้นักเตะต่างชาติมาครบโควต้าห้าคนแล้วนะครับซึ่งทางมาดามแป้งเนี่ยได้บอกกับสื่อมวลชนในงานแถลงข่าวที่เซ็นพันธมิตรกับทางอาวิสปาฟุกุโอกะนั่นเองนะฮะซึ่งในเมื่อเซ็นพันธมิตรกับทีมจากเจลีกแล้วเนี่ยทางนักข่าวเองก็ได้ถามเชื่อมโยงไปถึงความสนใจเกี่ยวกับเจชนาธิปนะฮะเพราะว่าเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันนะครับปรากฏว่าเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะครับเนื่องจากทางมาดามแป้งเนี่ยก็สนใจที่จะดึงกลับมาเล่นไทยลีกเหมือนกันนะครับมาดามแป้งเนี่ยก็ตอบแบบไม่กักเลยว่าขอพูดเลยว่าสนใจจริงๆนะฮะคุยกับเจอาทิตย์ละสองครั้งนะครับซึ่งเจเองก็สนใจแต่พอไปถามกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วเนี่ยเขายืนยันว่าจะยังใช้งานอยู่ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไปว่าปีนี้ก็ยังไม่มีนะสินะครับแสดงว่าปีหน้าจะย้ายมาท่าเรือซึ่งมาดามแป้งก็บอกกับนักข่าวว่าก็สนใจอยู่นะฮะโอ้โหทีนี้แหละครับสื่อมวลชนก็เอาไปตีข่าวกันยกใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับเพราะว่าชนาธิปเองก็เขาเรียกว่าโลดแล่นอยู่ในเจลีกมาพักใหญ่แล้วนะครับซึ่งแม่ก็ทำไปเล่นไปนะครับมาดามแป้งก็ดูจะเอาจริงเอาจังมากกับดูนี้นะฮะแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ของชนาธิปอีกทีนึงซึ่งตอนนี้นั่งสำรองแบบยาวเลยนะครับสิบห้านัดผ่านไปของซีซั่นลงไปแค่สองเกมนะครับทีนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าชนาธิปเนี่ยจะเอายังไงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็เคยบอกว่าอยากอยากจะเล่นในเวทีเจลีกอยู่นะครับเพราะว่ามันมีความท้าทายดีนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใจได้หรือเปล่าถ้าไปถึงตอนนั้นแล้วนะครับซึ่งเชื่อว่าก็ต้องรอติดตามสิ้นปีนี้ครับหลังจากที่เจลีกจบนะครับก็รอดูสถานการณ์วันนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับดีลของชนาธิปการท่าเรือนั่นเองนะครับไปดูอีกประเด็นหนึ่งครับไปดูสามแข้งเมืองทองกันหน่อยนะครับวีระเทพเอกนิษฐ์เจริญศักดิ์นะครับที่ได้ไปฝึกซ้อมกับอุราวะเรสเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับล่าสุดเองก็จบภารกิจแล้วนะฮะซึ่งแฟนฟุตบอลไทยก็ลุ้นกันอยู่ว่าที่ทางอุราวะเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าจับเซ็นสัญญากันสักคนหรือสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวแบบนั้นมานะครับเพียงอาจจะเป็นเป็นแค่การไปฝึกซ้อมเท่านั้นเองนะครับซึ่งล่าสุดหลังจากการซ้อมมื้อสุดท้ายเสร็จเนี่ยทางสกอซ่านะครับเฮดโค้ชของอุราวะเองได้เรียกทางเอกนิษฐ์เนี่ยไปพูดคุยอยู่พักหนึ่งเลยนะครับซึ่งตามรายงานเขาว่าคุยกันยาวเลยนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะฮะซึ่งทางทีมงานของเมืองทองที่ไปเกาะติดการซ้อมตลอดสองสัปดาห์ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าบุ๊กเนี่ยมีแววเลยนะครับเพราะว่าดูจากการเล่นการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยดูจะเข้าระบบกับของอุราวะเลยนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า การพูดคุยของสกอร์ซ่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการฝึกซ้อมเนี่ยมันมาจากที่เจ้าตัวเนี่ยซ้อมเข้าตาหรือเปล่านะครับซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจจะอยู่ใน list ก็เป็นไปได้นะครับที่อาจจะถูกดึงมาเล่นในอนาคต ซึ่งทีนี้เนี่ยทางเจ้าบุ๊กเองก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเจลีกเนี่ยมาตรฐานสูงมากเลยนะครับกับสองสัปดาห์ที่ไปฝึกซ้อมนะครับเขาได้เห็นตัวเองแล้วก็เรียกว่าได้เห็นได้เรียนรู้นะครับกับวิธีการเล่นของเจลีกนะครับก็ต้องกลับมาพัฒนาตัวเองทั้งจังหวะบอลนะครับความฟิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้เยอะนะครับเจ้าตัวว่าอย่างนั้นนะฮะทีนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอุราวะเนี่ยจะสนใจจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่แบบว่ามองไว้เฉยๆนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ